เอาถ่ายรูปจะถ่ายรูปกับเพื่อนฮะเพื่อนจะถ่ายตัว เอฟ ซี คุณอ่ะ
ตัวเข้าเป็นคนอย่างไร
เออเออปัจจัยเอาใส่อารมณ์นักเลยนี่กะ ใส่
ใส่อารมณ์ไปลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งถึงสามแล้วยิ้มนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายคำที่ เอฟ ซี จากที่ไหนครับ
ฝางครับ
เมืองฝางครับผม
อ๋อเมืองฝางครับผม
ผมต้องถอดแน่แบบ
อ๋อครับถอดถอดก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกเลย
ครับผม
เหลียวแลบเอาเปิ้ล
เฮา เกือบตบปากแล้ว
เออ
อู้ขมู
เออ ก็พอแน่เปิ้ลท่านก็ไอ้
เอาล่ะเดี๋ยว
หนึ่ง เอออย่างใหญ่น่ะ บอก เอฟ ซี คุณแหละอย่างใหญ่
ตัวเข้าเป็นคนอย่างไร ตาก็มามื่น อย่างรับก้าลูกอะ
มันกำลังรับลูกลุงชัย
เออ
รับอยู่
เออ ตาก็มามื่น ได้พ่ออย่างหัน
พวกหลอกอ่ะ
ลุงชัยแบบอัน อันเพื่อนผมเนี่ยรออะ รอ
มาล่อ
รับรับผมแล้วไง
มาล่อสักคน
โอ้
ลุงชัยหล่อเสื้อเหรอ
มาล่อ
เออใช่อ่ะ
เออ
ล่าล่าจังหวัดพร้าวนี่ มาเป้ามันน่ากับลูก
มาหู
เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี ลุงชัย
ครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี ยังมามื่นเก็บแต่อีก
ตาตีครับ
อ๋อ เปิ้ลเป็นคนตาตีไปเพียกเปิ้ลเนอะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ ของเราสองคนมันจะจบลงยังไง ผม ก็แค่อยาก ให้เธอรู้ไว้ ว่า ค่าไฟเดือนที่แล้ว ยังไม่ได้จ่าย กลับมาจ่ายกันก่อนคนละครึ่งเพราะใช้แอร์รวมกันอยู่ด้วยกัน
เพราะ ที่มูนักน้อยนัก แค่ทิ้งหยัง ที่มีปัญญาที่เขาจ่ายคนเดียวทิ้งกะ ถ้ามีปัญญาตัวเอง
กินแหละกินไปแหละติดเสียดาย